เปิดบ้านลำไยหรูหราทุกมุม สมแล้วน้ำพักน้ำแรงเธอ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งเสียงดี สวยและรวยอีกคนเลยก็ว่าได้สำหรับลำไยไหทองคำที่โด่งดังจากเพลงฮิต ผู้สาวขาเลาะจนทำให้เธอมีชื่อเสียง มีงานและเงิน ไหลเข้ามาเทมาอย่างไม่หยุด อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นคนขยันขันแข็ง เดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ จนทำให้มีรายได้เข้ามาเป็นจำนวนมาก ก่อนจะซื้อบ้านหลังใหญ่และรถหรูให้ตัวเองเป็นรางวัลชีวิต และล่าสุดนับว่าเป็นความสำเร็จของลำไยไหทองคำ โดยแฟนหนุ่มนักร้องอินดี้ปุ้ยวงแอลกอฮอล์ได้ออกมาโพสต์ว่าดูแลบ้านของเจ้านาย ซึ่งจะได้เห็นทุกมุมของบ้าน เนื้อที่กว้างออกแบบในสไตล์โมเดิร์นสองชั้น มีสระว่ายน้ำภายในบ้าน ส่วนราคาน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งทั้งคู่คบกันมานาน และมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง สำหรับลำไยไหทองคำ กับปุ้ยศรีสกล สมทรง นักร้องวงร็อกแดนใต้ ชื่อดังอย่างวงแอลกอฮอล์ ต้องบอกเลยว่า คู่นี้มีโมเมนต์หวานออกมาให้แฟนๆ ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งเป็นคู่รักที่ขยันทำงาน และตั้งใจเก็บเงินเพื่ออนาคตร่วมกันอีกด้วย ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาแฟนคลับต่างไม่รอช้า เข้ามาแสดงความยินดี ชื่นชมว่าบ้านสวย น่าอยู่มากเลย วัยรุ่นสร้างตัว ยินดีด้วยจ้า นอกจากนั้นเหล่าบรรดา เอฟ ซี หลายๆคนก็ต่างรอรุ้นข่าวดีของทั้งคู่อยู่ค่ะ จากกรณีเรื่องราวของเด็กชายวัยสิบขวบในประเทศจีน โดยคังนามสมมุติอาศัยอยู่กับตายาย เมื่อคังขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พ่อแม่ของเขาได้วิดีโอคอลหาเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะวางสาย พ่อแม่บอกให้ลูกชายตั้งใจเรียน และเรียนให้ได้เกรดดีๆ เพื่อที่จะได้มีเงินเยอะๆ ไว้เลี้ยงครอบครัวในอนาคต เด็กน้อยก็พยักหน้ารับปากอย่างเชื่อฟัง หลังจากนั้นคังก็เรียนหนักขึ้นและจริงจังมากขึ้น เขาเป็นหนึ่งในนักเรียนที่ได้ผลการเรียนดีที่สุดในชั้นเรียน และได้รับเกียรติบัตรและรางวัลมากมาย แต่แล้วก็มีการสอบครั้งหนึ่งที่เขาได้คะแนนไม่ดี อันดับของเขาหลุดออกไปจาก สิบ อันดับแรกของชั้นเรียน แม้ว่าเขาพยายามตั้งใจเรียนแค่ไหน แต่ผลการเรียนก็ยังตก ทำให้พ่อแม่โทรมาตักเตือนหลายครั้ง เด็กชายจึงกังวลมาก พูดน้อยลงและนอนไม่หลับ วันหนึ่งครูกำลังสอนบทเรียน จู่ๆมีเสียงหัวเราะแปลกๆ ดังออกมา พอมองสำรวจจึงพบว่าเป็นเสียงของคัง ซึ่งกำลังแสดงสีหน้าที่แปลกมาก ทำให้ครูเริ่มกลัว จึงตัดสินใจอุ้มไปที่ห้องพยาบาล เพื่อให้แพทย์ตรวจ ในคืนต่อมาที่หอพัก คังก็หัวเราะแปลกๆ และมีพฤติกรรมแปลกๆ เพื่อนๆ ได้พยายามปลุกคังให้ตื่น แต่ก็ไม่ตอบสนองใดๆ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงแจ้งให้พ่อแม่ของคังทราบ อาการของเด็กชายก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แม้แต่หมอที่โรงพยาบาลก็ตรวจไม่พบสิ่งผิดปกติ ทำได้เพียงแนะนำให้ครอบครัว พาเด็กชายไปตรวจที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ในเมือง แต่ก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ ดังนั้นข้อสงสัยเดียวที่เหลืออยู่คือปัญหาทางจิต ครอบครัวจึงตัดสินใจให้คังได้รับการบำบัดด้วยการสะกดจิต ทำให้นักจิตวิทยา ได้รู้ว่าเด็กชายอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างมากในการศึกษาและความกดดันนี้มาจากครอบครัวของเขา เมื่อทราบถึงเหตุผล พ่อแม่ของเด็กชายรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาสัญญาว่าจะไม่กดดันลูกชายอีกต่อไป เพียงหวังว่าลูกเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและมีความสุข ท้ายที่สุดด้วยความช่วยเหลือทางจิตแพทย์ อาการของเด็กชายจึงดีขึ้นอย่างมาก หลังจากพักฟื้นที่บ้านได้ระยะหนึ่ง เขาก็กลับไปโรงเรียนเพื่อเรียนต่อและเป็นเด็กดีมีความสุขดังเดิม กลายเป็นประเด็นฮือฮาอย่างมาก ภายหลังจากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานตำรวจลาสเวกัสกำลังออกปฏิบัติการค้นหาและช่วยเหลือในพื้นที่ทางตอนเหนือของหุบเขาลาสเวกัสวันเลก่อนที่พวกเขาจะพบเห็นเสาโลหะปริศนาตั้งอยู่กลางทะเลทราย ตามการเปิดเผยของตำรวจลาสเวกัส เสาโลหะสะท้อนแสงรูปทรงสี่เหลี่ยม ถูกพบใกล้กับยอดเขาแกรสพีคซึ่งเป็นจุดเดินเขายอดนิยมในทะเลทรายเนวาดาห่างจากลาสเวกัสไปทางเหนือราวหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น โดยทางด้านตำรวจได้แชร์ภาพสิ่งที่พวกเขาพบเห็นลงในโลกออนไลน์ พร้อมระบุข้อความไว้ว่า เราเห็นของแปลกๆมามาก แต่ลองดูนี่มันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ทั้งนี้เสาปริศนาดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับเสาสีดำที่ปรากฏในภาพยนตร์ ซึ่งสิ่งที่สร้างโดยเอเลี่ยน โดยเสาโลหะปริศนาลักษณะคล้ายกันนี้ เคยปรากฏตามสถานที่ต่างๆทั่วโลกมาแล้วเมื่อราวสี่ปีก่อน รวมถึงในทะเลทรายที่รัฐยูทาห์เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสับสนอย่างมากว่ามันมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร เสาอีกต้นถูกพบในประเทศโรมาเนียในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เช่นเดียวกับที่รัฐแคลิฟอร์เนียและบนเกาะไอออฟไวท์ในช่องแคบอังกฤษ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เสาปริศนาลักษณะเดียวกันก็ถูกพบบนเนินเขาในเวลส์แต่ผู้สังเกตการณ์ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ที่อาจบอกได้ว่าใครเป็นผู้นำมาวางไว้ การค้นพบเสาปริศนานี้ทำให้เกิดการคาดเดาไปต่างๆ นานาบนโลกออนไลน์ ว่าใครเป็นผู้นำมาวางไว้ บางก็สงสัยว่ามันอาจเป็นผลงานศิลปะจัดแสดงบางอย่าง หรืออาจเป็นฝีมือของเอเลี่ยนแบบในภาพยนตร์ ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครออกมาอ้างตัว หรือยอมรับว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตั้งเสาโลหะปริศนานี้ อีกประเด็นที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงในโลกออนไลน์ในขณะนี้ ภายหลังจากทางด้านผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สาวโม กระเทยเฒ่าสู้ชีวิต ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจ โดยลูกไปทำงานที่อิสราเอลเกือบสามปี หาเงินใช้หนี้ธกสไปเกือบ แปดแสน บาท เพื่อเอาโฉนดที่ดินและที่นาออกมาให้แม่ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ยายทองบานจับโฉนดที่ดินและที่นาครั้งแรก หลังจากเอาไปจำธกสไว้หลายปี วันนี้ครอบครัวเราไม่มีหนี้แล้ว ต่อไปก็ค่อยๆหา ค่อยๆเก็บเอาเนาะจ้า ต่อมาเจ้าของโพสต์ก็ได้โพสต์อีกว่า เงินที่ลูกใช้หนี้ธกสไปเกือบ แปดแสน บาท มันดูเหมือนเยอะมากๆ และทำให้ลูกแทบไม่มีเงินเก็บ ทั้งที่มาอยู่ที่อิสราเอลเกือบสามปี แต่หากสิ่งที่ลูกเสียไป มันทำให้คนคนหนึ่งยิ้มได้ และมีความสุข ลูกก็มั่นใจว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคุ้มค่ามากๆ ภาพแสนธรรมดานี้ แต่มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะนี่แม่ยิ้มได้ นานาที่อยู่ใกล้ๆ ยิ้มได้ ลูกก็ยิ้มได้ และที่สำคัญที่สุด ลูกก็เชื่อว่าคนที่มาติดตามลูกในเพจยิ้มได้ และมีแรงบันดาลในการสู้ต่อไปเช่นกันค่ะ ภายหลังจากที่ได้เผยแพร่เรื่องราวดังกล่าวออกไป เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลาม บางก็บอกว่าสาวโมเก่งจัง สู้เพื่อครอบครัว ไม่เป็นไรสาวโม ถึงจะใช้หนี้เกือบ แปดแสน แต่เรายังได้โฉนดกลับมา เรายังมีแรงหาต่อ สู้ๆนะสาวโม เป็นกำลังใจให้ ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้กลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า พระในบ้านที่เป็นที่รัก สุดยอดมากครับ แม่โมคือแบบอย่างที่ดีของหนูค่ะ แม่โมเก่งมากๆค่ะ
จากที่สภาพของผมในตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นกันก็อาจจะสงสัยว่าผมเนี่ยล้มเหลวจริงหรือเปล่าผมล้มเหลวจริงๆรถบิ๊กไบค์รถมอเตอร์ไซค์ผมเนี่ยตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วบ้านที่ผมเคยมีตอนนี้ก็ขายไปแล้วขายบ้านไปใช้หนี้ก็ยังไม่หมดตัวผมเองอ่ะสร้างปัญหาแล้วคนที่ผมรักมากที่สุดก็คือคุณแม่ท่านเตือนก็ไม่ฟังดื้อนะครับซึ่งผมทำให้ท่านน้ำตาไหลอ่ะ
กลายเป็นกระแสพูดถึงในขณะนี้เมื่อมีคนไปพบว่าวินต้น ดาวติ๊กต็อกแห่งช่องวินต้นติ๊กต็อกจากอดีตที่เคยเป็นวินมอเตอร์ไซค์ก็มาสู่การเป็นดาวติ๊กต็อกทำรายได้จากคอนเทนต์จนมีคนรู้จักและทำให้มีหน้าที่การงานที่ดีทำคลิปแต่ละคลิปคนดูเป็นแสนเป็นล้านวิวจนสร้างรายได้มหาศาลและเจ้าตัวก็ได้ทำคลิปสอนการไลฟ์สอนการขายของสอนทำธุรกิจรวมทั้งยังมีสบู่และร้านเป็นของตัวเองแต่มาตอนนี้กลับมีคนเห็นว่าวินต้นกลายเป็นคนเร่ร่อนไปแล้วทั้งนี้ในอินสตาแกรมของวินต้นเคยมีทั้งคลิปสอนคนทำธุรกิจสอนไลฟ์เปิดร้านขายของขึ้นเรือยอชต์รวมไปถึงการประกาศไว้ว่าตอนนี้ตนกำลังสร้างระบบและภายใน สามถึงห้า เดือนหากระบบประสบความสำเร็จตนจะขับรถเบนซ์ให้ดูและต่อมาวินต้นก็ไลฟ์ในรถเบนซ์ อี สามร้อยห้าสิบ และในตอนนั้นวินต้นก็ใส่ทองเส้นใหญ่ใส่สูทมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังมีการทำคอนเทนต์แพ็คของแพ็คสินค้า มีสินค้าต่างๆออกมามากมาย คลิปสุดท้ายของวินต้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาที่วินต้นไปเล่นกีตาร์เพลงไม่เคย และจากนั้นเป็นเวลาเดือนกว่าก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใน TikTok ของวินต้นอีกเลย อย่างไรก็ตามต่อมามีคนพบว่าชีวิตที่เคยหรูหราของวินต้น วันนี้เจ้าตัวกลายเป็นคนเร่ร่อน ต้องปลูกเพิงนอนอยู่ริมทาง จากที่เคยมีออร่านักธุรกิจ ตอนนี้ไม่เหลืออะไร วินต้นบอกว่าปกติตนมีพลัง เวลาออกกล้อง ตนมักจะให้กำลังใจคนอื่น แต่ก็กลับมาเป็นเอง ตนทำพลาดเอง ไม่โทษใคร ตนไม่ได้อยากทำอะไร ตนพยายามที่จะปั้นตัวเองให้มีคนรู้จัก สร้างรายได้ แต่แล้วชีวิตก็ดิ่งลงดิ่งลง ตนทำงานก็อยากให้พ่อแม่สบาย ในโลกออนไลน์กำลังได้รับความสนใจภายหลังจากทางด้านนายคูชากุมา นักโหราศาสตร์ชาวอินเดีย ผู้ได้รับฉายาว่านอสตราดามุสคนใหม่ หลังจากทำนายว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม และสงครามจะมีความตึงเครียดมากขึ้น โดยนายกุมาอ้างว่าเขามีความสามารถในการทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ เช่นเดียวกับนอสตราดามุสนักโหราศาสตร์ผู้โด่งดังชาวฝรั่งเศสเมื่อไม่นานมานี้เขาได้ออกมาคาดการณ์เหตุการณ์ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นระหว่างสงครามอิสราเอลกับฮามาส รัสเซียกับนาโต เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ และจีนกับไต้หวันล้วนเกิดขึ้นมาแล้ว โลกใกล้จะเผชิญกับสงครามโลกครั้งที่สามในไม่ช้านี้ โดยอ้างจากแผนภูมิโหราศาสตร์เวท ซึ่งมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมอินดูในการทำนาย ซึ่งจากแผนภูมิการจัดตำแหน่งของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์โดยเขาระบุอย่างมั่นใจว่าวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน เป็นวันที่มีโอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามได้มากที่สุด แต่ตัวเลขอาจมีการคลาดเคลื่อน เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ที่จะถึง ซึ่งอาจจะเป็นวันโลกาวินาศเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เขายังกล่าวอ้างคำทำนายก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเทือกเขาหิมาลัยทำให้ผู้แสวงบุญชาวฮินดูเสียชีวิต เก้า ราย และบาดเจ็บอีก สามสิบสาม คนอีกทั้งสถานการณ์ที่ทหารเกาหลีเหนือที่ข้ามเส้นแบ่งเขตเข้าสู่เกาหลีใต้ล้วนชี้ว่าคำทำนายของเขาถูกต้อง รวมถึงความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงของอิสราเอลในการซ้อมรบของจีนใกล้กับไต้หวันเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นอสตราดามุสดั้งเดิมเป็นนักโหราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส โดยเขาได้ทำนายอนาคตปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ไว้ว่าจะเกิดวิกฤตสภาพภูมิอากาศและเกิดการขัดแย้งทั่วโลกรวมถึงการสู้รบทางเรือ การเปลี่ยนแปลงของราชวงศ์ต่างๆ และการมาพระสันตะปาปาองค์ใหม่ด้วย นึกว่าตัวจริง สาวโดนหลอก ยี่สิบห้า ล้าน คีอานูรีฟ จอห์นวิกภาค ห้า ปัจจุบันมิจฉาชีพ พยายามหลอกเอาเงินด้วยวิธีที่แนบเนียน และมีเทคนิคหลากหลายขึ้น จึงส่งผลให้ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก เพราะความเชื่อใจและใจง่าย ดังนั้นการเรียนรู้วิธีรับมือมิจฉาชีพเบื้องต้นไว้ ย่อมลดโอกาสสูญเสียทรัพย์สิน และเพิ่มโอกาสให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตามจับผู้กระทำผิดทั้งนี้อยากให้ประชาชนทุกคนมีสติทุกครั้ง อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆ เพราะไม่เช่นนั้น คุณอาจสูญเงินเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับเรื่องราวนี้ โดยสื่อต่างประเทศรายงาน กรณีสาวสเปน โดนคีอานูรีฟ ตัวปลอมหลอกด้วยเงิน เจ็ดแสน ดอลลาร์ ผู้หญิงคนนี้ชื่อโคอี้ โดยเธอปรากฏตัวในรายการทีวีสเปน พร้อมเล่าว่าได้รับข้อความจากนักแสดงฮอลลีวูด โดยในตอนแรก คีอานูรีฟตัวปลอมได้ตอบกลับความคิดเห็นของเธอบนโซเชียลมีเดีย จึงทำให้ทั้งคู่ได้คุยกันทุกวัน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเป็น Deepfake เอ ไอ นอกจากนั้นเธอยังกล่าวว่าปกติเราจะคุยกันเกี่ยวกับดนตรีร็อกและมอเตอร์ไซค์ผ่านข้อความเสียงเป็นภาษาอังกฤษ เขาขอเงินฉัน หกหมื่น ยูโรสำหรับเครื่องบินแจ็คส่วนตัว นอกจากนั้นยังขอเงินฉันอีก ห้าพัน ยูโรสำหรับซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อสร้างจอห์นวิกห้า และลงทุนในบิตคอยน์ เธอเล่าต่อว่าโอนเงินผ่านธนาคารไปแล้ว สิบหก ครั้ง ก่อนที่จะเริ่มสงสัยว่าเป็นสแกมเมอร์ และเมื่อเริ่มทวง จากนั้นเขาก็หายไป